สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ TrueVisions ของนำผู้ชมมาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแห่งชาตินะครับ วันนี้ไปดู เอ เอฟซี Champions League กันนะครับในรอบแบ่งกลุ่มครับ จอดารุทักซิมครับ วันนี้เจอกับนาโกย่าแกมปัสเอสครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่สองครับ จำมานี้ครับมีคุณพกวัฒน์ดีเจริญนะครับผมนุสรณ์เสพันธ์ครับทำที่ผู้ใหญ่ครับ อ่าครับเกมเริ่มครับ เปิดตรงนี้ไปติดบล็อกเบิร์กเซนแล้วก็แฮนด์บอลไปเลยครับเปิดเกมมา
นี่เป็นการพบกันครั้งแรกด้วยครับของทั้งสองทีมเลยนะครับ
อินากิ อินากิครั้งครับ อินากิมีพื้นที่ได้เลือกแล้วไหลกลับมาแล้วหากตรงนี้ข้ามมาไม่มีตัวหลังครับ แต่แล้วก็ได้ยิงแล้วไม่ตรงกรอบจังหวะของโซมะ ยังได้เตะมุมอีกครั้งครับ
มีฉลาบนิดนึงครับจังหวะกดด้วยขวาให้ล่างตัดเข้าในมานิดนึงครับนะครับ เนี่ยครับปลิ้นตัวที่เข้ามาบล็อกไว้จังหวะพอดีครับ
โรโตะ หยอดไปครับลึกแล้วก็คว้าไว้ได้ครับ ฟอยซาว ออกเร็วได้ไหม อ่าครับสวนขึ้นมาครับยาโคไปแล้วครับลุยกับเบิร์กเซนเบิร์กเซน ไปเองครับแล้วยิงเองด้วยครับโอ้โหไม่ตรงกรอบโอ้โหการลุ้นครับของยาโค
ขึ้นมาสี่คนครับแล้วก็ตัดสินใจจบเองด้วยครับเบิร์กซัน เกมสวนกลับเลยนะครับ เนี่ยครับโอ้โหมีช่องยิงลูกนี้นี่ไม่ไกลนะครับ ดูจากมุมด้านหลังนี่บล็อกของนาโกย่าเองก็มาไม่ทันด้วยครับ โอ้หลุดเสาไปชนิดได้ลุ้นมากครับเบิร์กซัน
โยชิดะเปิดออกไปเอง นะครับแล้วก็จบแล้วครับเกมในครึ่งแรกครับ เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีกครับยาโคกับนางโกย่า ก็อย่างศูนย์ศูนย์ครับครึ่งแรกครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกลับมาชมครึ่งหลังกันต่อ เปิดขึ้นมาครับบอลทิ้งยาวขึ้นมา ออกมาทางซ้ายครับโซมะ โซมะพลิกแล้วปั่นเข้ามาโอ้โห บอลแรงไปครับคุณบาสกิโฉบมาเสาแรกเลยครับ อย่างได้ จ่ายตัดมาสวยครับมาทิอุสหลุดไปแล้วทางขวา มาทิอุสลุยเข้ามาครับรอเพื่อนด้วยแตะนิดหนึ่งหยอดมาไม่ถึงครับโอ้โหยามาสกิแถวสองยิงสวนเลยครับไม่ตรงกรอบ มาจังหวะนี้ครับลุยขึ้นมาครับอิงากิ
โอ้โหแล้ว กะจะหยอดให้เพื่อนข้างในนะครับ มียามาสกิที่รออยู่แต่ว่าไม่ถึงครับได้ก่อนลูกนะครับ มาทุสหยอดไปแล้วมาริซิโอครับตำแหน่งยังคุมได้ดีครับ อินางากิยิงซ้ำอีกทีก็ โดนไม่เต็มนะ หลุดกรอบไปเยอะเลยครับ
ตอนนี้ อ่าเบให้โยชิดะโยชิดะไปที่โซมะมาแล้วครับ โซมะดวลกันกุณลานโซมะเข้าเขตโทษโซมะถึงเส้นหลังโซมะปาดเข้ามาแล้วจิ้มลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหมาดุส โอ้โหไปถึงเส้นหลังแล้วว่า ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ
โอ้โหน่าจะเป็นประตู ออกนำของนางโกย่าจริงๆโฉบเข้ามาจากทางขวาเข้ามาเป็นตัวเลือกด้านในครับแล้วจิ้มลูกนี้ โอ้โหบอลนั้นผ่านเสาไกลไปนิดเดียวนั่นเองฮะ มีตัวที่เข้ามาคุมไม่ใกล้ก็คือกอบินอองนะครับแล้วก็ยังเข้าถึงบอลก่อนครับ นี่มาทุสโอ้โหบอลนั้น โดนเฉียวๆแล้วก็
อาลิฟ พาบอลติดเท้าไปครับอาลิฟ หยอดขึ้นมาอ่าครับอัสวี อ่าเบิร์กเซนพลิกแล้วตวัดยิงครับไปติดบล็อกอืมยังงัดทิ้งมาได้ครับคิมาโตะ ซาฟาวี อืมแล้วยิงสวนแล้วเบิร์กเซนเก็บได้พลิกได้เบิร์กเซนกระชากแล้วตวัดยิงนี่ข้ามคานครับ โอ้เบิร์กเซนนี่อันตรายนะครับ
เนี่ยครับที่เรียนครับว่า ยะโฮดึงผู้เล่นคนนี้มาแทนดีโตครับ ไปคลองบอลโอ้หน้าเขตโทษตัวเองแล้วเสียการคลองบอลนะครับนาโกย่า กลายว่าเบิร์กสันนี่แต่ง คราวนี้เป็นเท้าซ้ายครับก็จำเป็นต้องยิงนะ ทางเลือกไม่เยอะ
ด้านนาโอย่า บอลมาที่มาทุส กระชากเลยครับมาทุส มาทุสหักเข้ามาแล้วตวัดยิงปิ้นครับตรงนี้ตวัดย้อนกลับมาแล้วยิงตรงนี้เข้าไปวสินให้ด้วยครับโอ้โห ว่าประตูขึ้นนำมาเบรกครับเป็นคน ยิงจังหวะสุดท้าย
โอ้โหนี่ประท้วงกันใหญ่ครับ เดี๋ยวดูว่าผู้ตัดสิน โอ้โหนี่มาประท้วงผู้ช่วยผู้ตัดสินนะแต่ว่า จังหวะยิงเนี่ยเดี๋ยวต้องดูก่อนครับว่า มีตำแหน่งของผู้เล่นนาโกย่าคนไหนผิดพลาดหรือเปล่า โอ้โหแต่ว่ากดเข้าไปนี่จ่อๆเลยนะครับ
ขอดูเออาร์วสินใส่หน้าครับโอ้
หากเรียกไปแล้วยิงปากเลยครับโอ้แต่ว่ากลายเป็นดีครับ ยามาซากิวิ่งไปตรงนั้นพอดีแล้วคืนหลังให้อาเบะฮะ
จังหวะที่ทางยาสกิวิ่งไปรับบอลนะเขาไม่ล้ำหน้าครับโรลี่เป็นตัวสุดท้ายนะครับ แล้วคืนกลับมานี่ก็เรียบร้อยครับ อาเบะยิงแค่เสียบคาน
อืม
แม่หกหลาเสียบคานก็ใจหายว่าเหมือนกันครับ
แต่ลูกนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับมาดูแล้วตำแหน่งของยามาซากิที่วิ่งสอดขึ้นมานี่ก็ไม่ล้ำอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ตัดเข้ามาครับ แทงทะลุช่องมาเอาหลุดหรือเปล่าได้เดี่ยวไม่มีธงแล้วก็ยิงโอ้โห ได้เดี่ยวแต่ยิงหลุดออกไปครับคีตอนนี้ ไม่มีธงไม่มีเสียงนกหวีดด้วยครับ
โอ้โห นี่โวยอีกแล้วครับ ตรงนี้ครับ โอ้โหมันก็ ใกล้เคียงมากครับมองยากครับแบบนี้เลือกที่จะไม่ยกธงครับโอ้แต่ว่าคาคิตานิยิงไม่เข้าครับ ดูดีครับ ตัวตัวแล้วครับ ยิงหนีฟาริซาวบิดมากเกินนะ
คืนมาแล้ว แมทธิว เดวิสเปิดเข้ามาแล้วได้โคกเรียบร้อยครับ โอ้โหแต่ผู้ตัดสินไม่ให้ครับ ผู้ตัดสินบอกฟาวล์ก่อน
โอ้โห นี่ ถ้าฟาวก็ฟาวใส่คิโมโตะที่ร่วงอยู่ที่พื้นเนี่ยฮะเบิร์กสันดูทีครับนั่นครับคู่ประกบเขาที่ดึงกันอยู่แล้วก็จังหวะเข้าหาบอลนะผลักครับ
อืม
แขนซ้ายครับผลักใส่คิโมโตะโอ้โหผู้สิทธิ์นี่ตาเร็วจริงครับ นี่ครับ แขนซ้ายครับผลักใส่คิโมโตะแล้วโอ้ทำให้เขาให้มงระยะหกหลานะครับ โอ้ไม่ได้ประตูครับเบิร์กสัน
ก็ดีใจเก้อครับเจ้าตัวรู้อยู่แล้วครับลึกๆของเขาเองก็ฟาวล์นะครับ มาครับจบเกมครับนี่ราชมังคลานะครับวันนี้ นาโกย่าแกมปัสครับก็ประเดิมครับเอาชนะ ยะโฮทักซิมบาลูไปได้ครับอ่าหนึ่งประตูศูนย์